อีแม่ อีแม่
เออแม่นหยังอีนางน้อย มึงฮ้องหยังเดี๋ยวนี้
มาแม่มากินข้าว
มาแม่มาแม่เฒ่า
พากันได้หยังกินล่ะนางน้อย
กะแกงบักหอย ลาบหมู ลวกผัก กินโลดเด้อหมู่เจ้าเด้อข้อยกินขนมอิ่มละแหม
เอามามามาเฒ่ามา
แซ่บอยู่บ่เดี๋ยวนี้เฒ่า
โอ้ยบ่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 คันฮู้ว่าสิเฮ็ดขี้ไล่ปานนี้เฮ็ดกินเองซะเบิ่งดูนี่ลาบหมูนี่จืดเจียวเร็วอยู่คันข่อยเปิดร้านอาหารนี่ซุมื้อนี่แพ้ข่อยหมดเด้แม่นางน้อยลาบหมูซุปบะเขือป่นปลาลาบปลาซุปเห็ดแกงหน่อไม้หมู่นี่โอ้ยคันข่อยเฮ็ดตายหมดแล้วหมู่นี่บ่ได้ขายดอก
โอ้ยจะแม่นมันคุยตายมันเนาะคันมีฝีมืออีหลีคือเฮ็ดเอาซั้นใส่ลูกไปซื้อเฮ็ดหยัง
ห้วยข่อยสิขึ้นป้ายแข่งมาเลยแล้วซุมื้อนี่แซ่บสั่งได้
โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อร้านเจ้าหั่น
เอา
กินก็บ่ยากส่วนมากสิคาคอ
เออ
แซ่บมากแต่ว่าลำบากไต อาหารอร่อยได้ก็น้อยแถมท่าดนซื้ออาหารมื้อนี้แถมฟรีเกลือแร่สิบซองเท่าห้า
เอา เว้ยจะแม่นบอกไปทั่วทีปเนาะ
เฮ็ดให้กินยามใดกำตายแต่เกลือใส่ปานนั้นคุยอยู่ว่าซั่น
เว้ยแม่นอยู่ดอกนางน้อยเอ้ยเอาน้ำปลาไว้พอนะ
เอาสบายดี ค่ะ สวัสดีค่ะ บุ้ยเว้าไทยอีก อันนี้มันเจลาบ่น้อ แม่นแล้ว ขอถามนิดนึง น้ำแข็งที่ผลิตจากโรงงานนี้ ดื่มคู่กับเบียร์อร่อยไหม บ่ได้เจสิกินกับเบียร์หรือสิกินกับน้ำบอกน้ำหวานอ้าบ่ลอยไดเพราะว่าน้ำก้อนเฮานี่รับประกันความสะอาดรับประกันความปลอดภัย กินแล้วบ่เป็นเปียเป็นรอย ก็ใช่ แต่อยากถามว่ากินแล้วอร่อยไหม อ้าก็บ่เป็นรอยลุงก็บ่เป็นรอย ผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดี กินแล้วปลอดภัยบ่เป็นรอยบ่เป็นเปียเป็นหยังดอก อ้าก็บ่เป็นลุงก็บ่เป็นดอก ไม่ใช่อาเป็นรอย หมายความว่ากินแล้วแซ่บไหม โอ้แซ่บก็ว่าแซ่บติอันนี้ว่าอาลอยอาลอยขอยก็คิดอยู่กินน้ำก้อนข่อยแล้วอ้าซะมาสิเป็นรอย คุณก็เข้าใจไปทั่วทีปทั่วแดน
เปา เปา
เอาไม่หยังแม่
มึงหูจักเฮียนยายเพ็ญบ่
เพ่นได้
พุ่นแหมทางเข้าบ้านอยู่ข้างวัดพุ่น
โอ้นี่เป็นแขปากหวานน่ะบ่
นั่นล่ะไปหาเขาเจ้าเนี่ยไป
บ่บ่บ่อู้สักโลพื้นข่อยวะ
เว้าพื้นอีหยังเดี๋ยวนี้
เว้าพื้นอิหยังข่อยได้ยินกันแล้วกันล่ะมีคนบ่อยข่อยฟังอยู่จะเป็นดีหลายของหั่น
มันแม่นเรื่องอีหยังล่ะเปาคือไปเว้าให้เล่าจังซั่น
อู้หลายแนวโพดคันเห็นข่อยใส่ทองเนี่ยก็ว่าข่อยอวดข่อยโอ้เอามาอ้างผู้นั่นอ้างผู้นี่ บัดบ่เห็นข่อยใส่ก็ว่าข่อยเอาไปจำเอาไปขายกินนั่นเด็กกว่าแล้วว่าบ่มาข่อยละสั่งว่ะเจ้าเบิ่งดูแล้วบ่ให้ข่อยเอา
แล้วมึงเอาไปขายอีหลีอยู่บ่บาดนี่
ไว้เนาะอันนี้ก็ได้ข่อยสิเอาไปขายจังได ที่ข่อยเที่ยวใส่เที่ยวถอดอยู่นี่เพราะข่อยย่านมันลอก
เนาะ โอ้ยเนาะมึงก็ได้เนาะกูละดีใจนะมึงว่าสั่นว่ามึงมีทองใส่
เอาก็มีใส่อยู่หั่นดิแต่ว่าใส่ดูบ่ได้ห่วยมันสิคูออกสีหั่น